สวัสดีค่ะ วันนี้เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ ขอเช็คพลังงานดวงนะคะของราศีพิจิกนะคะอ่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ราศีพิจิกนะคะ ระหว่างวันที่นะคะ สิบห้า พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบแปด นะคะ พฤศจิกายนนะ ชาวราศีพิจิกคะอะไรนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะนะ การเงินการงานนะคะ ดวงนะคะ เปิดปังนะคะ ด้านไหนบ้างนะคะอ่าวันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับชาวพิจิกคะนะคะ ดวงนะคะ ต้องระวังหรือ จะต้องได้รับโชคลาภทางด้านไหนบ้างคะนะคะ วันนี้เราจะดูไปพร้อมกันเนาะสำหรับชาวราศีพิจิกจ้านะคะ อืม ราศีพิจิกนี่ถือว่า ถือว่าดีนะ นะคะ ชาวราศีพิจิกคะอยากจะบอกว่าช่วงนี้นะ อาจจะไม่ค่อยมีความสุขนะคะ ในเรื่องของความรักนะ มันขึ้นมาเลยเรื่องของความรักนะคะอ่าสามดาบขึ้นมาเลยนะ ความรักนะคะ อืม คิดว่าเขาไม่รักเราใช่ไหมคะ หรืออาจจะช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยเลยกับคนรัก หรืออยู่คนละที่ อยู่คนละที่ อยู่คนละทิศคนละทางเลยนะคะอ่าเวลาคุยกันเธอไปซ้ายฉันไปขวานะคะ ไม่ค่อยลงรอยเลยพูดกันไม่ได้เลยทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันนะคะ มันขึ้นมาเลยนะอ่าอยู่กันแบบไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าหลังจากที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ คุณสองคนรักกันมากนะ แต่ทะเลาะกัน หันหน้าคุยกับแฟนไม่ค่อยได้เลย ทะเลาะกันนะ เออทำไมเป็นแบบนั้นนะคะ แต่บอกเลยว่าคุณกับแฟนนะคะ รักกันนะ รักกันมากนะคะ และบอกเลยว่าคู่ของคุณกับแฟนมีโอกาสเหลือเกินที่จะมีน้อง มีโอกาสเหลือเกินเตือนนะคะ ชาวราศีพิจิกขานะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เตือนระวังจะมีน้อง น่าจะมีโชค มีโชคมีลาภ เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีบุญญาธิการมาเกิดนะคะ บอกเลยว่าอาจจะมีน้องนะ อาจจะมีน้องมีบุตรนะคะ หรือท้องได้เลยนะคะ ถ้าสำหรับผู้ชายที่เข้ามาดูนะคะ ชาวราศีพิจิกจ๋านะคะ แฟนคุณนะ อาจจะมีน้องให้เร็วๆนี้นะอ่ายินดีด้วยนะคะ และเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นความลับนะคะ จากแฟนของคุณนะ ที่เขามีความลับอยู่และแฟนปิดบังเหลือเกิน ไม่ค่อยอยากบอกอยากพูดนะ เรื่องของความรักบอกเลยว่าจะเปิดเผยขึ้น เขาจะกล้าบอกเรานะคะ คุณมีอะไรที่ปิดบังกันอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนบอก เดี๋ยวแฟนจะบอกนะคะ เดี๋ยวแฟนจะบอกนะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกพึ่งพาใครไม่ค่อยได้เลยค่ะเป็นคนดื้อคนรั้นไม่ค่อยฟังใครด้วยสินะอยากได้อะไรต้องได้เป็นคนใจเด็ดใจเดี่ยวนะคะกล้าได้กล้าเสียนะคะอ่าปัญหาอุปสรรคจะผ่านไปด้วยดีนะคะคุณจะแก้ไขและคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆนะขอดูไพ่สำรับใหญ่หน่อยนะคะอืม ชาวราศีพิจิกขานะคะขอดูไพ่สำรับใหญ่หน่อยนะ ดวงเป็นยังไงบ้างคะนะคะขอเปิดสำรับใหญ่หน่อยนะคะอ่าสำหรับชาวราศีพิจิกนะดวงดีดวงเปิดดวงปังนะคะความรักถือว่าดีมีโอกาสมีน้องนะคะจากคนที่ทะเลาะกันกับแฟนนะคะเดี๋ยวจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะกลับมาคุยกันค่ะนะกลับมารอบนี้คือมีน้องให้ด้วยนะได้น้องด้วยอะไรอีกคะโอ้ ชาวราศีพิจิกขึ้นมาเลยว่าช่วงนี้ อ่าอย่าหลงมัวเมานะคะติดเพื่อนนะคะติดเพื่อนติดกลุ่มนะคะและ ติดแฟนนะคะอาจจะอยากอย่าผิดศีลนะบอกเลยว่า จะมีคนเข้ามารักมาปลื้มอ่ะให้ระวังอย่าไปผิดศีลเด็ดขาดนะคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะ อ่ากิเลสจะมากิเลสจะมาแล้วนะคะอาจจะ มีใครมาแอบรักแอบปลื้มคุณอยู่นะคะนะให้ระวังไว้นะคะให้ระวังไว้นะอย่าไปผิดศีลนะ อย่าไปผิดศีลมันขึ้นมาเลยนะอบายมุขขึ้นมาเลยเหล้ายาเหล้ายาปลาปิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนารีนะคะขึ้นมาเลยนะหักห้ามใจนะคะอย่าไปผิดศีลนะถ้าตัวเองมีคู่อยู่แล้วนะคะอืม ชาวราศีพิจิกค่ะโชคดีนะมีโอกาสได้รถคันใหม่ เปลี่ยนรถคันใหม่นะคะถือว่าดีนะคะถือว่าดีรถมีโอกาสที่จะให้โชคนะคะถ้าอยากเสี่ยงดวงเสี่ยงได้เลยนะคะรถมีโอกาสที่จะให้โชคชาวราศีพิจิกมีโอกาสซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงค่ะอยากจะถอยรถคันใหม่ได้ค่ะนะคะยินดีด้วยนะคะมีการออกรถออกลานะถือว่าดีถือว่าดีค่ะนะคะช่วงนี้คือ รุ่มหลง กับคนที่รักมากๆเลยนะอารมณ์คลั่งรักกันมาเลยนะคะและก็เดี๋ยวมีคนอื่นที่เขามาปลื้มเราให้ระวังไว้ให้ระวังไว้อย่าไปเผลอใจอย่าไปผิดศีลนะคะตัวเองมีคู่อยู่แล้วนะคะชาวพิจิกขานะคะ เตือนหน่อยค่ะเรื่องอ่าของชาวราศีพิจิกนะเตือนเรื่องสุขภาพนะคะขอเตือนเรื่องสุขภาพช่วงนี้พักผ่อนน้อยนอนน้อยเครียดวิตกกังวลนะคะอาอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะมีเพื่อนมีแฟนนั่งเล่าให้เขาฟังค่ะอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะอย่าเก็บไว้คนเดียวช่วงนี้คือเหนื่อยมากเลยนะเหนื่อยมากเลยนะคะหรือมองว่านะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะช่วงนี้ทำศัลยกรรมทำได้เลยจะเปิดจะปังจะรวยนะคะทำศัลยกรรมทำได้เลยนะคะอาจจะอยากทำจมูกนะคะทำตาทำปากกระจับทำได้เลยนะสามารถทำได้เลยนะคะมันขึ้นมาเลยนะคะอืม ถ้าเรื่องสุขภาพขอบอกหน่อยว่าช่วงนี้นอนน้อยเครียดนอนน้อยเครียดวิตกกังวลนะคะอ่าพักผ่อนบ้างพักผ่อนบ้างนะอย่าเครียดนะทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะบอกเลยว่าความรักความอุดมสมบูรณ์คุณจะเกิดขึ้นนะคะอ่ามีโอกาสได้น้องด้วยมีโอกาสได้โชคลาภด้วยเห็นไหมคะอ่าขึ้นมาเลยค่ะนะคะอยากได้อะไรจะได้นะช่วงนี้นะชาวราศีพิจิกขาช่วงนี้อ่าจะเด่นในเรื่องของงานนะคะหัวหน้าเพ่งเล็งอยู่อาจจะมอบหมายงานให้อาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะอาจจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับที่นั่งนะคะและก็ออกรถคันใหม่ด้วยนะคะในเรื่องของงานนะคะงานถือว่าดีงานถือว่าเด่นได้งานเยอะหัวหน้ารักแต่เหนื่อยมากๆเลยช่วงนี้พักผ่อนน้อยเนาะ พักผ่อนน้อยนะคะแรแลเครียดนะและก็มีโอกาสที่จะได้ออกรถด้วยอ่าขอดูไพ่อีกสำรับเพิ่มเติมนะคะชาวพิจิกนะดวงดีนะคะชาวพิจิกนะอ่ะดวงดี ดวงดีดวงเปิดนะคะอ่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะเอาขอเตือนแค่ เรื่องสุขภาพนะ เพราะว่าสุขภาพคือเครียดทำงานหนัก ทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะคะขอเตือนแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวเลยนะคะการเริ่มต้นใหม่นะคะงานที่หนักงานที่เหนื่อยไม่ต้องกังวลค่ะเรื่องที่เครียดเรื่องที่กุ้มนะเออจะโดนปลดไหมจะโดนย้ายงานไหมโดนเพ่งเล็งไหมนะทะเลาะกับแฟนไหมบอกเลยว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณแหละนะเขาจะอยู่ด้วยคุณเขาจะอยู่กับคุณมีการเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะมีการปรับเปลี่ยนการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักที่ทะเลาะกันนะคะหรือเป็นเรื่องของการเงินจะเปิดให้การเงินช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองค่ะนะคะขึ้นมาเลยนะการงานถือว่าดีเติมเต็มให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยช่วงนี้นะคะถือว่ามีความสุขสมหวังนะอ่าถือว่าดีมากๆเลยนะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงเลยนะคะ อ่าช่วงนี้อยากทำอะไรนะคะอยากปีกวิเวกไม่อยากยุ่งกับใครช่วงนี้ใช้สมองใช้สติปัญญาของตัวเองอยากทำธุรกิจทำอะไรสามารถทำได้เลยนะคะทำได้เลยเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถความเฉลียวฉลาดในตัวอยู่แล้วนะชาวราศีพิจิกจ๋า นะคะ อยากได้อะไรจะได้นะคะ ความหวังที่คุณรอคนรักที่คุณรอลูกที่คุณรอรถคันใหม่ป้ายแดงที่รอจะได้นะคะการงานการเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่งกับหัวหน้าจะได้นะคะความรักกับคนที่คุณรักนะทะเลาะกันเหลือเกิน จะได้นะคะเขาจะมาง้อเขาจะพูดดีด้วยเดี๋ยวจะมีการปรับและก็จับเข่าคุยกันนะคะเดี๋ยวจะดีขึ้นเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนโอ้ชาวราศีพิจิกดีนะเนี่ยนะคะ อ่า ช่วงนี้มีเสน่ห์แรงนะคะช่วงนี้มีเสน่ห์แรงนะคะเป็นคนที่มีองค์มีของดีติดตัวมานะคะให้ระวังหน่อยนะเป็นคนที่เสน่ห์แรงแล้วก็อาจจะ มี คนที่มีคู่นะ จะมีคนที่แอบชอบแอบปลื้มอยู่นะคะ อย่าเผลอใจ อย่าไปทำผิดศีลนะคะ ขอเตือนเรื่องการทำผิดศีลนะคะ ขอเตือนเรื่องการทำผิดศีลนะอ่าอย่าไปทำเผลอใจและผิดศีลนะ เพราะคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณมีคู่อยู่แล้วนะเตือนหน่อยนะคะ ให้ระวัง ให้ระวังนะคะ ถ้าเกิดเผลอเลอเผลอใจไปนะคะ จากที่ตัวเองมีคู่อยู่แล้ว ผิดศีลไปถือว่าไม่ดีนะ ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ขอเตือนหน่อยนะ เพราะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบกรับปัญหาทุกสิ่งอย่างด้วยตัวคุณเอง บอกเลยว่าคุณจะเปิดให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ งานที่คุณทำถ้าหนักถ้าเหนื่อยคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ จะได้รับชัยชนะ ได้รับข่าวดี การก้าวหน้าของหน้าที่การงานนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยสู้ได้ด้วยตัวเองนะ ชาวราศีพิจิกนี่พึ่งพาใครไม่ค่อยได้เลยนะคะ เป็นคนที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นกรรมมาตั้งแต่กำเนิดเลย เรื่องของคู่ เรื่องของคู่นะ คุณจะได้คู่ที่อุปถัมภ์คนที่เป็นคู่ของคุณนะ จะดีมากๆเลย คอย support คอยอุปถัมภ์คุณ แต่กว่าที่คุณจะได้คู่คนคนเนี้ยนะคะ คุณจะเจอคู่ที่แบบหักหลังทิ่มแทงนะคะ โกหก โกง ทรยศนะคะ คุณจะเจอคู่พวกเนี้ยผ่านมาหมดละนะคะ เพราะคุณจะเหมือนเป็นวิบากกรรมในการมีคู่นะคะ แต่บอกเลยว่าคนคนนี้ที่อยู่กับคุณคือคู่ของคุณนะ ที่มองว่าเลิกกันไม่ได้นะ ทะเลาะกันร้อยรอบก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ มองหน้าเขาไว้ นี่แหละค่ะ คู่ของคุณนะ มีโอกาสมีลูกด้วย มีโอกาสได้ลูกได้การปรับเปลี่ยนกันที่ดีค่ะนะคะ ชาวราศีพิจิกจ๋า บอกเลยว่าได้รถคันใหม่นะ ดวงจะได้รถคันใหม่ ดวงดี ความรักจากที่ทะเลาะกันจะกลับมาดีกันคืนดีกัน งานจากที่ทำอยู่คิดว่างานมีปัญหางานดีค่ะ หัวหน้าดัน หัวหน้าอยู่เคียงข้าง จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะ สุขภาพเตือนหน่อย เพราะว่าทำงานเหนื่อยทำงานหนักเป็นคนที่เครียด เก็บกดนะ ไม่ค่อยบอกใคร เหนื่อยแค่ไหนกูก็ไม่บอกใคร กูเป็นคนที่เก่งและแบกรับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นะคะ ระวังเดี๋ยวเวลาระเบิดเดี๋ยวมันจะพังนะ เบาๆบ้างนะ ไปรีแลกซ์บ้าง ผ่อนคลายบ้างค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันเปิดให้หมดแล้วค่ะ ดวงมันเปิดให้หมดแล้ว ดวงดีค่ะ ดวงเปิดได้รับ ได้รับ อ่า ลูกนะคะ ได้รับคนที่เข้ามาช่วย support คุณนะคะ ภรรยาของคุณ แฟนของคุณ ผู้ชายของคุณ ผู้ของคุณ คือเขามา support คุณค่ะนะคะ อ่า ขอเตือนในเรื่องของอบายมุขนะคะ การลุ่มหลงนะ มือที่สามที่เขาจะมาปลื้มคุณหรือคุณอาจจะไปเพ่งเล็งเขาให้ระวังเพราะคุณมีคู่อยู่แล้ว เดี๋ยวจะผิดศีลนะคะ ดวงเปิดให้แล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง จากนี้ไปนับจากนี้ไปชีวิตดีค่ะนะคะ จะได้สมาชิกเพิ่มหนึ่งคน เป็น เป็นคนที่มี บุญญาธิการมาเกิดนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาช่วยคุณนะคะ อ่า ชาวราศีพิจิกค่ะ ดีมากเลยนะคะ
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกา เรียกทรัพย์ค่ะ